สวัสดีค่ะ วันนี้BAIMONมีสินค้ามานำเสนอค่ะ เป็นแมคโครรุ่น KOMATSU PC200-7 ราคา 950,000 บาท เอกสารเล่มทะเบียนค่ะ สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ